Thailand Street Food Festival 2020 นะครับ ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะฐานรากสร้างมาตรฐานนะครับ Street Food Style New Normal นะครับ
จากการร่วมมือของทุกภาคส่วนในการจัดงาน Thailand Street Food Festival 2020 นั้น องค์กรสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนา กำกับและสร้างสรรค์ทางด้านอาหาร นั่นก็คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมและช่วยผลักดันอาหารสตรีทฟู้ดของไทย ที่คนทั่วโลกรู้จักให้มีมาตรฐานที่ดีขึ้น การควบคุมคุณภาพในด้านต่างๆ และการมอบตราสัญลักษณ์ เพื่อเป็นตัวแทนให้ผู้บริโภคได้รับรู้ว่า ร้านที่มีตานี้ติดอยู่ที่ร้าน มีคุณภาพระดับมืออาชีพ และเพื่อการพัฒนาต้อนรับกับการเติบโตของประเทศในอนาคต โดยที่ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั้น ได้เข้าร่วมงาน Thailand Street Food Festival 2020 ทุกครั้ง เพื่อเข้าตรวจวัดร้านสตรีทฟู้ดภายในงานทุกร้าน ภายใต้ข้อกำหนดที่มีมาตรฐานสากล และเมื่อร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์การชี้วัดแล้ว ทางสถาบันจะมีการมอบตราสัญลักษณ์ที่นี่มืออาชีพให้ไว้ทันที เพื่อให้ผู้บริโภคที่เข้ามาร่วมงานมั่นใจในร้านสตรีทฟู้ดร้านนี้ได้ในทุกด้าน แต่ถ้าร้านใดยังไม่เข้าเกณฑ์ ทางสถาบันได้มีเจ้าหน้าที่เพื่อให้การแนะนำการพัฒนาด้านต่างๆ ให้กับทุกๆร้าน เพื่อการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับมาตรฐานในทุกด้าน และสามารถที่จะเข้าร่วมการตรวจเช็คอีกครั้ง เพื่อความมั่นใจจากผู้บริโภคกับตราสัญลักษณ์ที่นี่มืออาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน
ตอนนี้ผมขอแนะนำนะครับ รองผู้อำนวยการใหญ่นะครับ คุณวรชนาทิพย์จันทนูหรือรองเอนั่นเองสวัสดีครับรองเอครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการใหญ่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมหาชนนะครับ
สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ เราจะมีการกำหนดมาตรฐานร่วมกับ
ครับ
เชฟหรือว่าคนที่มีความถนัดเชี่ยวชาญในอาชีพ
ครับ
ในเรื่องของอาหารนะคะ
ครับ
เราก็มีในสาขาของผู้ประกอบอาหารริมบาทวิถีหรือว่าสตรีทฟู้ดฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะคะที่
อ๋อ ครับ ครับ
คนที่ปรุงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสมรรถนะในการทำอย่างมืออาชีพเป็นไปตามมาตรฐานหรือ
ครับ
standard ที่เรากำหนดค่ะเชฟ
ซึ่ง standard คุณวุฒิวิชาชีพนี่ เราสามารถเทียบเท่ากับ standard ทั่วโลกได้เลย
ใช่ค่ะเราเรียกว่าเป็น
ครับ
global standard ก็ standard สากล เพราะว่าสถาบันเรามีการนำมาตรฐานเนี่ย 17024 เรื่องการรับรองความสามารถคน
ครับ
ในการที่จะปรุงอาหารเนี่ยเข้ามาเป็นเกณฑ์หลักนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ผ่านคณะรับรอง ซึ่งทางเชฟเองก็
ครับ
เป็นประธานอนุกรรมการในเรื่องของการจัดทำมาตรฐานตัวนี้ด้วยนะคะ
ครับครับจริงๆแล้วมาตรฐานวิชาชีพมีหลายมาก
ค่ะใช่ค่ะ
ที่คุณวิชาชีพดูแลอยู่กี่มาตรฐานครับรองเอกครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดอ่ะ800 อาชีพนะคะซึ่งเยอะมาก
โอ้โห โอ้โห 800ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ 800 อาชีพ
ครับ แสดงว่าคุณวิชาชีพที่ทำมาตรฐาน800อาชีพ
ค่ะ
อาชีพสตรีทฟู้ดนี่คือเป็นอาชีพหนึ่งใน 800
คือหนึ่งใน 800 เรียกว่าเราเป็นการต่อยอดแล้วก็เติมเต็มให้กับคนที่ประกอบอาชีพในด้านของสาขาสตรีทฟู้ดนะคะ
ครับ ได้ครับ
ในการพัฒนาคนสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนนั้น ด้วยการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ในระดับชาติและระดับนานาชาติ รวมทั้งการสนับสนุนกลุ่มผู้ประกอบการในสาขาวิชาชีพต่างๆ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อการมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานอาชีพ และแนวทางการประเมินสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ อันนำมาใช้ในการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ เพื่อให้ได้รับประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ และหนังสือรับรองมาตรฐานอาชีพ ให้มีความพร้อมต่อการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี ในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป